สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงการงานการเงิน ประจำเดือนเมษายนปี 2561 ค่ะ ชาวตุลคะ เดือนนี้นะคะ ไพ่ประจำเดือนของคุณเกี่ยวกับการงานการเงินคือไพ่ 9 ถ้วย ไพ่นี้บอกว่า แม้การงานของคุณอาจจะไม่ได้เด่นนักในเดือนนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ให้คุณต้องหนักใจค่ะ ที่ผ่านมานะคะ การงานของคุณเนี่ยค่อนข้างจะเหนื่อยและหนักทีเดียวนะคะ คุณต้องฝ่าฟันปัญหาเยอะมากนะคะ มีไพ่ราชาดาบขึ้นมา บอกว่าคุณ ต้องแก้ปัญหาเยอะ มีปัญหาถาโถมเข้ามาสู่คุณเยอะมากนะคะ แล้วคุณก็อาจจะแก้ปัญหาเพียงลำพังด้วยซ้ำ เพราะว่า นอกจากปัญหาเยอะแล้วนะคะ เจ้านายหรือว่าผู้ที่มีอำนาจสูงกว่า ก็ยังไม่ค่อยที่จะช่วยเหลือคุณเท่าไหร่ บางครั้งคุณอาจจะต้อง เหมือนมีปัญหาหรือว่าทัดทานอำนาจกับคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณด้วยซ้ำนะคะ มันค่อนข้างจะเหนื่อยเลยที่ผ่านมา แต่ว่าทุกอย่างมันกำลังจะจบแล้วค่ะ มีไพ่ The Death ขึ้นนะคะ ไพ่ The Death นี่อย่าไปกลัวมันนะคะ เพราะว่าถ้ามันขึ้นมาต้องดูบริบทของไพ่โดยรวมด้วยว่ามันขึ้นมาตอนไหนยังไง สำหรับหน้าไพ่นี้ไพ่ The Death ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกคุณว่าปัญหาต่างๆมันกำลังจะจบลงไปแล้วค่ะ ปัญหาความเหนื่อยยากในงานต่างๆนะคะ มันจะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ มันมีไพ่ ที่ขึ้นมาพร้อมถัดจากไพ่ The Death ก็คือไพ่แห่งชัยชนะนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ที่บอกว่าคุณได้ต่อสู้ฝ่าฟันปัญหาเพียงลำพังมาพักหนึ่งแล้ว ตอนนี้คุณกำลังจะได้ชัยชนะค่ะ งานที่คุณได้ทำเอาไว้ปัญหาที่คุณพยายามจะแก้ไขสะสาง มันกำลังจะผ่านลุล่วงไปด้วยดี คุณจะประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะประสบความสำเร็จยังไงนะคะ ก็ต้องจำไว้นิดนึงว่าอาจจะไม่ถึงกับทำให้คุณโดดเด่นมากนักในองค์กรนะคะ เพราะว่ายังไงซะก็อาจจะมี เป็นปัญหาการเมืองในที่ทำงานอยู่นะคะ อาจจะมีคนที่อาจจะไม่ได้เก่งเท่าคุณ แต่ว่าเขามีแบ็คดีกว่าคุณ อาจจะเด่นกว่าคุณ ไปสักหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเนี่ยคุณสามารถที่จะสะสางปัญหาของการงานไปได้ด้วยดี ไปได้อย่างสำเร็จนะคะ ก็ บรรลุเป้าหมายไปได้ด้วยดี คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคะ มีไพ่3ถ้วย และมีไพ่10ถ้วยขึ้นมานะคะ นั่นแปลว่าคุณจะมีความสุขกับการทำงานมากขึ้นนะคะ ผู้คนแวดล้อมคุณเขาก็จะดีกับคุณนะคะ บางครั้งก็อาจจะได้มีการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะ ได้มีงานปาร์ตี้ในที่ทำงานหรือในองค์กรนะคะ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีการเฉลิมฉลองความสำเร็จใน กิจการงานของคุณนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นแน่นอนค่ะ และ ไพ่ The Fool นะคะก็ขึ้นมาว่าคุณจะเริ่มปล่อยวางกับอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณเครียดมาก่อนหน้านี้คุณจะเริ่มปลงได้แล้วจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไปนะคะคุณจะใช้ชีวิตที่มีอิสระมากขึ้นปลดปล่อยพันธนาการที่มันเคยรัดคุณไว้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อยมันหนักนะคะคุณจะรู้สึกปล่อยวางแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในเดือนเมษายนนี้สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือเรื่องของเวลา เรื่องของคนในที่ทำงานที่อาจจะมีการขัดแย้งกันและอาจจะต้องดึงคุณเข้าไปพัวพันด้วยตรงนี้เนี่ยก็ขอบอกว่าคุณอยู่นิ่งๆเฉยๆนะคะถ้าไม่ไปยุ่งอะไรกับใครเนี่ยใครเขาจะมีปัญหาอะไรกันก็ปล่อยให้เขามีไปเราก็อยู่ในแบบของเราชิลๆนะคะเรื่อยๆของเราแบบไพ่6ถ้วยนี้นะคะอย่าไปมีปัญหาอะไรกับเขาเราก็จะผ่านพ้นเดือนเมษายนไปได้สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะสำหรับเดือนนี้ก็คือไพ่ใบสุดท้ายของคุณขึ้นมาเป็นไพ่ The Sun ซึ่งเป็นไพ่ที่ดีมากเวลามีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเกดจะดีใจด้วยมากๆนะคะเพราะว่ามันไพ่ที่บอกว่า คุณจะได้รับความสำเร็จแล้วก็ชาวตุลนะคะคุณเจอปัญหามาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วคุณก็แก้ปัญหามาเยอะคุณฝ่าฟันมาเยอะนะคะตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รับความสุขความสมหวังทางด้านการงานสักทีนะคะการงานเนี่ยโอเคถึงแม้ว่ามันไม่ได้ออกมาในรูปแบบของตัวเงินนะคะคือมันไม่ได้โดดเด่นขนาดที่คุณจะได้รับงานได้รับเงินเพิ่มมากมายอะไรนักนะคะแต่ว่าอย่างน้อยคุณจะทำงานด้วยความสุขใจมีทั้งไพ่ The Sun มีทั้งไพ่10ถ้วยมีทั้งไพ่3ถ้วย คุณจะทำงานด้วยความสุขมีความสุขมากขึ้นแน่นอนนะคะในส่วนของไพ่ขยายที่เกดเปิดขึ้นมานะคะ3ใบก็จะบอกว่า มีไพ่8เหรียญขึ้นมาบอกว่าถ้าเกิดว่า คุณอยากจะทำงาน ที่2เพิ่มนะคะโดยเป็นงานที่เกี่ยวกับพรสวรรค์ของคุณก็สามารถทำได้นะคะหรือถ้าคุณอาจจะไม่ได้มีงานที่2แต่งานประจำของคุณนี่แหละค่ะงานที่คุณทำอยู่นี่แหละค่ะ มันก็จะให้ผลตอบแทน จากการทำงานที่ดีนะคะคุณจะมี รายรับที่สมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงลงไปนะคะ อุปสรรคของการทำงานมันก็ยังไม่ได้หมดไปไปซะทีเดียวหรอกค่ะมันมีไพ่ อัศวินดาบเข้ามานั่นก็แปลว่ามันก็ยังมีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไขแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาที่ไม่ได้หนักไปกว่าที่คุณเคยเจอเพราะคุณเคยเจอคิงดาบมาแล้วตอนคือเคยเจอพระราชาถือดาบมาแล้วต่อไปนี้มันจะเป็นอัศวินถือดาบปัญหามันก็จะเล็กกว่าเดิมนะคะคุณเอาอยู่แน่นอนนะคะและไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่ Wheel of Fortune ไพ่นี้บอกว่าสิ่งที่มันไม่ดีมันกำลังจะผ่านไปแล้วค่ะมันกำลังจะเป็น chapter ใหม่ของคุณแล้ว chapter ใหม่เนี้ยมันจะเป็นแต่สิ่งมีแต่สิ่งดีๆนะคะเป็นไพ่ The Sun ที่มา confirm กับไพ่ Wheel of Fortune มา confirm ว่าคุณกำลังจะได้เจอสิ่งดีๆมีโอกาสดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะในเรื่องของการเงินมันก็อย่างที่บอกมันไม่ได้โดดเด่นมากนักแต่ว่า ใครที่เป็นทำงานประจำคุณก็ยังได้รับเงินเดือนตามปกตินะคะอาจจะมีเงินเสริมบ้างเล็กๆน้อยๆจากการทำงานนะคะหรือว่าเจ้าของกิจการก็ได้รับเงินเดือนได้รับเงิน ตามปกตินะคะไม่ได้แย่อะไรไม่ได้ดูว่าคุณจะขัดสนทางด้านการเงินแต่ก็อาจจะไม่ได้รับเงินเยอะมากมายอะไรนะคะเคยได้เงินมายังไงก็ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะได้เงินเพิ่มก็ลองหางานพิเศษเพิ่มดูงานที่เกี่ยวกับพรสวรรค์ของคุณงานในสิ่งที่คุณทำแล้วถนัดนะคะมีโอกาสได้เงินเพิ่มค่ะ ยังไงก็ขอ ให้ชาวลัคนาราศีตุลประสบความสำเร็จทางด้านการงานมีเงินมีทองใช้เยอะๆในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะถ้าเกิดว่าคำทำนายนี้นะคะถ้าเกิดว่าชอบก็ช่วยกด Like ถ้าเกิดว่าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้เกดด้วยนะคะขอบคุณค่ะ